คือมันมีมันมีหลายเรื่องโยงใยในเรื่องของอาคารของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินที่ถล่มลงมานะครับหนึ่งเนี่ยผมคิดว่า ก็มีหลายคนตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของการขอบเขตงานนะครับหรือ ที โอ อาร์ การประมูลจัดซื้อจัดจ้างนะครับว่า ถูกต้องตามระเบียบหรือสมเหตุสมผลหรือไม่ บริษัทที่ชนะการประมูลเนี่ยนะครับ สัดส่วนของผู้ถือหุ้นเป็นอย่างไรนะครับผู้ถือหุ้นเนี่ยมีการเอานอมินีที่เป็นคนไทยเข้ามาถือหุ้นโดยที่ไม่ได้มีบทบาททางการบริหารใดๆเลยหรือเปล่า ซึ่งพอโยงพอใยเนี่ยนะครับก็ไปเกี่ยวพันนะครับกับหลายๆเรื่องนะครับหลายคนก็เชื่อมโยงกับนายทหารระดับสูงยศพลเอกที่กระทำอัตวินิบาตกรรมนะครับฆ่าตัวตายไปเมื่อสักสามปีก่อนเห็นจะได้นะครับว่าก็มีอาจจะมีความโยงใยเกี่ยวพันนะ ประการใดกับบริษัทนี้ถูกไหมครับบริษัทร่วมค้าบริษัทนี้หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ในการสร้างอาคารสูงเนี่ยนะครับ ก็ ปรากฏว่าไม่ได้ชนะการประมูลเหตุใดถึงบริษัทนี้ถึงชนะการประมูลซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมคิดว่าจะต้องมีการตรวจสอบนะครับเรียกว่าเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรหรือค้นรายละเอียดเอกสารกันเลยนะครับว่าที่มาที่ไปเนี่ยนะครับข้อสังเกตและข้อสงสัยจากประชาชนเนี่ยนะจะต้องมีการตรวจตรวจสอบเชิงลึกแน่นอนนะครับ
ค่ะ ข้อมูลที่ได้มาเบื้องต้นนี่เป็นยังไงบ้างคะเห็นบอกว่ามีการเกี่ยวโยง
คืออย่างนี้ฮะ อย่างเช่นอ่ะ ถ้าเราพูดถึงสตงก็ต้องพูดถึงประธานคตงด้วยถูกไหมครับซึ่งประธานคตงเนี่ยนะครับก็เป็นนายทหารระดับสูงซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติในสมัย ก็เกี่ยวดองหนองยุ่งกับคสช.อยู่ดีถูกไหมครับนะแล้วก็ถ้า ตรวจสอบนะครับก็มีเบาะแสนะครับซึ่งตรงนี้เราต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดก่อนแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยว่าก็มีนายทหารระดับสูงบางคนเนี่ยนะครับบางกลุ่มเนี่ยก็เข้าไปเกี่ยวดองหนองยุ่งกับบริษัทร่วมค้ารายนี้นะครับซึ่งเราต้องตรวจแล้วว่าเกี่ยวดองหนองยุ่งกันจริงหรือไม่เกี่ยวดองหนองยุ่งในทางสุจริตหรือไม่อย่างไรซึ่งเนี้ยมันมีข้อสงสัยเยอะมากเลยนะครับแล้วก็นอกจากตัวบริษัทตัวผู้ถือหุ้นนะครับ การประกวดราคา ที โอ อาร์ การบริหารสัญญานะครับการควบคุมงานก่อสร้างและที่สำคัญที่สุดก็คือ มูลค่าสุทธิที่ประเทศได้จากการก่อสร้างอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเนี้ยนะครับมันเป็นเท่าไหร่กันแน่เพราะมีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าบริษัทที่ เข้ามาประมูลไม่ใช่แค่บริษัทนี้นะครับก็เป็นมีการตั้งข้อสังเกตว่าตอนนี้มันมีบริษัทเนี่ยที่เขาเรียกว่าเป็นบริษัทจีนเทาที่เข้ามายึดนะฮะกิจการภายในประเทศหมายความว่าถ้าเกิดเขาชนะการประมูลหรือเขาได้งานเนี่ยนะครับวัสดุทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็จะมีการนำเข้า มาทั้งหมด เราได้แต่ค่าแรงกับค่าปูน นะเม็ดเงินที่จะกระจายอยู่ในเศรษฐกิจประเทศที่ได้ประโยชน์กับประชาชนคนไทยเนี่ย เป็นแค่เศษเนื้อข้างเขียงหรือว่าเป็นแค่เศษเสี้ยวเท่านั้นเอง ซึ่งเท่ากับว่าถ้าเรายิ่งปล่อยปละละเลยให้เป็นแบบนี้ยิ่งเป็นการทำลายเศรษฐกิจไทยยิ่งเป็นการบ่อนทำลายผู้ประกอบกิจการคนไทยที่ประกอบกิจการสุจริตซึ่งตรงเนี้ยในเรื่องของจีนเทาการเอานอมินีมาตั้งบริษัทนะครับและบางครั้งจะต้องสืบต่อไปด้วยว่าราคาประมูลนะครับที่ทำได้ต่ำขนาดนี้เนี่ยนะครับเป็นเพราะศักยภาพในการนำเข้าวัสดุ ในราคาถูกก็ต้องตรวจสอบต่อว่าวัสดุราคาถูกเนี่ย มีคุณภาพหรือไม่แต่ถ้าเกิดเราคิดตามหลักทางบัญชีแล้วพบว่าราคาที่ เขาเสนอเนี่ยมันถูกแบบผิดปกติ แบบที่กิจการสุจริตอ่ะไม่อาจจะทำได้ซึ่งตรงนี้เราต้องตรวจสอบก่อนนะเราอย่าเพิ่งชี้ชัดนะ ก็ต้องเดินไปสู่เรื่องของการฟอกเงินด้วย เพราะว่าตอนนี้เราพบ ปัญหาในประเทศนะครับที่รุนแรงมากๆคือ นะฮะ มีมาเฟียข้ามชาติผู้มีอิทธิพลข้ามชาติสุมหัวนะครับติดสินบนกับเจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงนะครับเข้าเอาเงินสกปรกที่ได้มาจากยาเสพติด call center หรือพนันออนไลน์หรือจากกิจการทุจริตใดๆก็ตามเนี่ยนะครับมาซื้อสินทรัพย์ และสินทรัพย์ที่ต้องการจะซื้อก็คือจะเป็นสินทรัพย์ที่สามารถที่จะ ผลิตเป็นเงินสดออกมาหรือฟอกเงินจากเงินดำเป็นเงินสะอาดเนี่ยเพื่อป้อนให้กับนะป้อนคืนให้กับผู้มีอิทธิพลรายนั้นได้เช่นตอนนี้เราจะเห็นเลยใช่ไหมฮะซื้อกิจการขนส่งบ้างซื้อกิจการร้านอาหารโรงแรมรีสอร์ทที่พักต่างๆและที่สำคัญที่ผมผมกำลังจับอยู่ก็คือว่า มีการเข้าไปซื้อคอนโดมิเนียมหรืออาคารชุดห้องหนึ่งเนี่ยราคาตั้งแต่แปดล้านจนถึงสิบล้านแล้วปล่อยเช่ารายวันในอัตราเก้าร้อยบาทถึงพันกว่าบาทซึ่งคิดยังไงเนี่ย โอกาสที่จะถึงจุดคุ้มทุนหรือทำกำไรได้เนี่ยมันยากมากๆเข้าข่ายการฟอกเงินหรือเปล่า ไอ้เรื่องนี้เห็นไหมฮะว่าพอเขาไปซื้อสินทรัพย์แล้วเอาสินทรัพย์เนี่ยมาสร้างรายได้อย่างรวดเร็วเพื่อเปลี่ยนเป็นเงินสดที่สะอาดอะ แล้วก็คืนให้กับผู้มีอิทธิพลตรงนี้น่ากลัวมาก
ข้อมูลในมือนี่ตอนนี้มี ชัดขนาดไหนคะเรา
ตอนนี้มันกระจัดกระจายนะครับจริงหรือเท็จนะครับเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวหรือแค่มาโยงใยโดยบังเอิญเนี่ยไอเนี้ยผมต้องตรวจสอบเลยคือตอนนี้ถ้าเราไปกล่าวหาเขามันก็ไม่เป็นธรรมถูกไหมแต่เบื้องต้นต้องดูก่อนแล้วว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยของบริษัทกิจการร่วมค้าเนี่ยที่ได้งานเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นจริงไหม หรือเป็นนอมินีตรงนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมก่อน
เมื่อวานเออมีคุณขิงกับเอ่อคุณพิชัยออกบอกเนี่ยคุณขิงบอกว่าเอ่อมูลค่าที่เขามาลงทุนเนี่ยอาจจะเทียบไม่ได้กับของไทยเลยมันมันคือมันเยอะมาก แล้วก็คุณพิชัยเนี่ยก็เรียกร้องเหมือนให้ทำเป็นคดีพิเศษสองรัฐมนตรีเนี่ยคือยังเหมือนกับจัดการอะไรยังท่าทียังไม่ได้เลยมันสะท้อนอะไรครับพี่วิโรจน์
ผมคิดว่าก็คงต้องหารือกันนะแต่ผมยืนยันนะ คดีเนี้ยโอ้โหพอมันเกี่ยวพันกับ ผู้มีอิทธิพลข้ามชาติมาเฟียข้ามชาติ และผมบอกว่าเราห้ามตัดประเด็นเรื่องการฟอกเงินเด็ดขาด ห้ามตัดประเด็นเรื่องการฟอกเงินเด็ดขาดถ้าเกิดพอเราจะทำถึงเรื่องการฟอกเงินการพัวพันกับกับกลุ่มอาชญากรข้ามชาตินะครับการเอาเงินสกปรกสีดำมาฟอกนะครับที่เป็นข้อสงสัยนะเราเราเรายังต้องให้ความเป็นธรรมเขาอยู่นะเรายังยืนยันไม่ได้นะ เราคงทางออกที่ดีที่สุดคือ ต้องทำเป็นคดีพิเศษให้ได้ เพราะมันเกินมันเกินอำนาจของตำรวจแล้วที่จะเข้าไปไปสืบไปสาวนะครับขบวนการเหล่านี้นะครับเพราะ มัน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 ทำลายทั้งเศรษฐกิจไทยแล้วก็ประเทศไทยกำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางในการฟอกเงินของอาชญากรข้ามชาติหรือเปล่าเนี่ยไอเนี้ยน่ากังวลมากๆ
เบื้องต้นเราจะสรุปได้เมื่อไหร่คะหมายถึงว่าข้อมูลที่เรามีอยู่เราที่จะ
สำหรับตัวผมนะในฐานะที่ทาง
ค่ะในในของพรรคอะค่ะ
หัวหน้าพรรคมอบหมายผมเนี่ยผมขอใช้เวลาสักสองสามวันผมก็จะเรียบเรียงประเด็นที่น่าสนใจคือตอนเนี้ย ผมว่าทางอาจารย์สุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิเนี่ยในฐานะประธานคณะกรรมาธิการติดตามตรวจสอบงบประมาณเนี่ยก็พร้อมที่จะดึงเอกสารนะครับงบประมาณและการประมูลจัดซื้อจัดจ้างทั้งหมดเนี่ยนะครับของอาคารสตงเนี่ยมาตรวจอยู่แล้วนะครับหรือในกรณีของ คุณสิทธิพลนะครับ หรือดร.ชัยเนี่ยครับที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการเนี่ยการพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยก็พร้อมที่จะสืบสวนสอบสวนในเรื่องของจีนเทาและนอมินีอยู่แล้วแต่ผมขอเวลาสักในฐานะที่เป็นหัวหน้าชุดเนี่ยนะครับผมขอเวลาสักสองสามวันนี้นะครับก็
สองสามวัน
จะ สรุปการบ้าน
อืม
หรือประเด็นที่น่าสืบเสาะต่อว่ามีอะไรบ้างคือตอนนี้มันพัวพันใช่ไหมทั้งตัวนอมินีก็ดีการฟอกเงินก็ดีถูกไหมครับพัวพันไปถึงนายทหารระดับสูงที่กระทำอัตวินิบาตกรรมนะหรือฆ่าตัวตายไปเมื่อ สองสาม ปีก่อนซึ่งก็มีภาพปรากฏว่าเกี่ยวพันกับบริษัทนี้นะครับแต่เกี่ยวพันเนี่ยคือแต่แค่ถ่ายรูปร่วมกันมันอาจจะเป็นแค่ข้อสงสัยไงแต่เรายังชี้บ่งไม่ได้ถูกไหมนะครับแล้วก็รวมทั้งตัวประธานนะครับคตงเองนะตัวตัวตัวประธานไอ้ตัวคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยนะครับที่แต่งตั้งโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่เป็นนายทหารระดับพลเอกนะครับ ก็มีการตั้งข้อสังเกตเยอะแยะแต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับผมกำลังจะสรุปว่ามีการบ้านข้อไหนที่เราจะต้องเข้าไปเจาะ เพื่อหาข้อมูลเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นคือเมื่อวานนี้ผู้ว่าสตงที่เหมือนออกมาแถลงการณ์แล้วยอมรับว่ามันเป็นแถลงการณ์ภายในเรื่องของบ้านแบบการสร้างบ้านใหม่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ขอให้ทุกคนช่วยกันแล้วคนก็วิจารณ์เรื่องเรื่องมันไม่ไม่เหมาะสมเพราะว่าเป็นเงินลงทุนในพื้นที่เนี่ยในนั้น
ก็ อย่างนี้ครับก็ทางทางท่านผู้ว่านะครับก็ออกมายอมรับใช่ไหมว่าเป็นแถลงการจริงผมว่า จริงๆก็คือเป็นเป็นประกาศภายในแหละแต่ว่าท่านก็ต้องพร้อมรับกับ ความถูกกาลเทศะและก็การถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วถูกไหมแต่ผมก็ยืนยันนะว่าเราห้ามเหมารวมข้าราชการที่สตงเด็ดขาดนะครับข้าราชการที่เขาตั้งใจทำงานเนี่ยผมว่ามีอยู่จนเป็นจำนวนมากแล้วก็ ผมว่าส่วนใหญ่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความเสียหายในกรณีนี้แต่ผมว่าสิ่งที่สตงควรจะต้องรับฟังมากๆก็คือการวิพากษ์วิจารณ์จากหน่วยงานราชการด้วยกันที่ประสบกับความลำบากและการถูกจับผิดโดยที่ไม่ได้ฟังเหตุฟังผลจากสตงบางท่านนะครับนะฮะซึ่งผมว่าเราก็ปรากฏเป็นข่าวแล้วนะครับว่าเวลาที่ท่านไปตรวจคนอื่นเนี่ยการเบิกค่าขนมค่าขนมอะไรอย่างเงี้ยโอ้ท่านเข้มมากเลยแต่การจัดซื้อจัดจ้างของตัวสตงเองที่ปรากฏใช่ไหมที่ฝักบัวก็เป็นหมื่นเก้าอี้ตัวหนึ่งก็หลายตังค์นะครับตกลงแล้วเป็นการใช้จ่ายเงินแผ่นดินซึ่งสตงเนี่ยควรต้องสำนึกและตระหนักว่าเงินที่ตัวเองใช้จ่ายเนี่ยนะครับตัวเองไปตรวจเงินคือตรวจเงินแทนประชาชนที่เป็นเจ้าของเงินแผ่นดินเพราะฉะนั้นเวลาที่ตัวเองตรวจเนี่ยเข้มมากแต่ว่าที่ตัวเองเป็นผู้ใช้เงินท่านต้องระลึกว่าท่านเป็นผู้ใช้เงินท่านต้องตระหนักว่าเงินที่ท่านใช้ไม่ใช่เงินของท่านแต่เป็นเงินของประชาชนก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์อ้าวทีคนอื่นไปตรวจทีตัวเองใช้อ้าวกลับล้างกลับผลาญ มันก็เป็นเรื่องที่ผมว่าก็ต้องก็ต้อง เอ่อกลับมาพิจารณาตัวเองแต่ผมยืนยันว่าอย่าเหมารวมเพราะคนที่ตัดสินใจในเรื่องนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ข้าราชการสตงทุกคนอยู่แล้ว
ผู้ว่าสตงควรจะมาดูที่เกิดเหตุนะคือหลายคนก็ถามถึงเรื่องภาวะผู้นำ
เขาอย่างนี้ฮะ คือผมก็เข้าใจนะคือการเข้ามาปุ๊บเนี่ยตอนนี้มันเป็นงานกู้ภัยถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนที่ไม่ได้มีความรู้หลักวิศวกรรมเนี่ยแล้วเข้ามาเต็มไปหมดเนาะผมคิดว่า มันผมว่าผมเกรงผมเกรงว่าจะเป็นการรบกวนการทำงานของท่านท่านรองทวิดาซะมากกว่านึกภาพไหมครับตอนนี้ผมคิดว่าคนที่ให้เจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญแล้วก็รับผิดชอบโดยตรงเนี่ยดำเนินการดีกว่าเพราะว่าอย่างที่อาจารย์ทวิดาพูดก็คือเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจเนี่ยก็จริงๆไม่ใช่แค่การเดินขวักไขว่นะครับเสียงที่จ๊อกแจ๊กจอแจเนี่ยหรือการเข้ามาในพื้นที่ที่เขาปฏิบัติงานกันอยู่เนี่ยก็เขาเรียกว่าอะไรก็ก็รบกวนการทำงานละผมคิดว่าตรงนี้ผมผมผมเข้าใจทางท่านผู้ว่านะนะฮะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผม